ช่วงวันละหะดีษ พระศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ศาสนาอิสลามคือการตักเตือนกัน ข้อคิดจากหะดีษ คำว่านาซีฮัตหมายถึงความบริสุทธิ์ใจหรือการตักเตือน ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความหมายอย่างหนึ่งของศาสนาอิสลามคือ ความบริสุทธิ์ใจ ที่มีคำสอนมุ่งเน้นในการให้ตักเตือนซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างปัจเจกบุคคล ครอบครัวที่มีคุณธรรม และสังคมที่เปี่ยมไปด้วยความสงบสุข บุคคลใดไม่ยอมใช้การนาซีฮัตหมายถึงความบริสุทธิ์ใจในการตักเตือนซึ่งกันและกัน แสดงว่าเขายังไม่เข้าใจอิสลามที่แท้จริง